วันนี้เอารูปหล่อปั๊มเนื้อชินตะกั่วหลวงพ่อเริ่ม วัดคีรีวงการามอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ มาให้ชมกัน พระองค์นี้ตอนแรกที่ไปเช่ามา สภาพสวยมากเจ้าของมีสององค์ขอแบ่งเช่ามาองค์หนึ่ง สภาพแบบไม่ได้ใช้ไม่ผ่านการใช้ เขาเก็บดีมากพระ คิดในใจว่าถ้าส่งประกวดต้องได้ที่หนึ่งแน่เพราะว่าพระสภาพสวยอะแล้วแท้ด้วย แล้วทีนี้ปุ๊บ มีวันหนึ่งมีความจำเป็นต้องเอาพระไปจำนำก็มีพระองค์นี้แล้วก็อีก3องค์เอาไปจำนำไว้5วันแล้วก็พอไถ่ออกมาปุ๊บ กลายเป็นสภาพแบบนี้เลย คือพระสภาพแบบดำมาก เหมือน โดนจับโดน จับโดนสัมผัสเยอะ ซึ่งพระองค์เดิมที่เอาไปจำนำไว้อะมันไม่ได้ดำนะ มันสภาพสวยนะ สภาพไม่ผ่านการใช้อ่ะ แต่อันนี้คือแบบดำมาก ดำเลย พอเราโทรไปก็ไม่ค่อยรับนะ พอรับเขาก็บอกพี่องค์เดิมนั่นแหละองค์ที่พี่พามาจำนำ นี่ขนาดถ่ายรูปพระไว้ก่อนที่จะเอาไปจำนำแล้วนะ เขาบอกเนี่ยตำหนิมันก็ตรงกัน ตรงกันนะพี่ตำหนิตรงกัน เหมือนเดิมองค์เดิมแต่จริงๆแล้วอ่ะพระหล่อปั๊มอ่ะ สภาพอ่ะ มันไม่เหมือนเดิมแต่ตำหนิมันเหมือนเดิมเพราะหล่อปั๊มอ่ะตำหนิมันยังไงมันตำหนิมันก็เหมือนเดิมอยู่แล้วตำหนิมันตรงกันทุกองค์ แต่สภาพพระ สภาพไม่ผ่านการใช้กับสภาพใช้สภาพช้ำ มันไม่เหมือนกันนะ ดูผิวพระนี่ มันดำอ่ะ ซึ่งพระของเราเรานั่งส่องอยู่เกือบทุกวันอ่ะ แต่การส่องนี่คือไม่เอาออกจากถุงนะ จะใส่ในถุงแล้วก็ส่องคือจะไม่ให้มือไปสัมผัสอ่ะแล้วทีนี้พระก็จะสภาพสวยอ่ะ แต่พอไปจำนำ5วันเอากลับมาเรียบร้อยเลย สภาพ ดูอย่างที่เห็นเนี่ย คือดำมาก ดำ สภาพ เหมือนเป็นคนละองค์กันเลยอ่ะ ในใจเราคือคิดว่ามันเป็นคนละองค์กันอยู่แล้วอ่ะเพราะเราพระเราจำได้เนาะ ว่ามันไม่ใช่สภาพอย่างนี้ อันนี้คือความผิดพลาดเลยว่าทีหลังอย่าเอาภาพไปจำนำเด็ดขาด ถึงจะถ่ายรูปไว้แล้วก็ตาม เตือนทุกๆคนเลยนะ อย่าเอาภาพไปจำนำเด็ดขาด เนี่ยดูไว้เป็นตัวอย่างเลย